สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.แบบนี้ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคนนะคะ พี่ยุ้ย ดร.อารยาสาริกภูติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
ค่ะ ในรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
สวยสุขภาพดีแบบ
top top ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะหัวข้อของเราเป็นหัวข้อที่ in trend มากเลย คือการทำ ketogenic diet ร่วมกับ IF ค่ะ หรือการอดอาหารเป็นช่วงๆ การอดอาหารเป็นช่วงๆนี่เขาเรียก IF ใช่ไหมคะ ชื่อเต็มว่า
ใช่ค่ะ intermittent fasting intermittent แปลว่าเป็นช่วงๆ
นี่คะ
fasting แปลว่าอด
ค่ะ ชื่อตอนของเราวันนี้นะคะ Healthy Keto ตอนเผาให้ผอม หัวข้อของเราวันนี้ in trend มากค่ะ in trend จริงๆเลยค่ะ เพราะว่าการทำ ketogenic diet ร่วมกับการทำ IF เนี่ยหรือการอดอาหารเป็นช่วงๆ อย่างที่ดร.อธิบายให้ฟังนะคะ เพื่อลดน้ำหนักหลักการของการรับประทานอาหารแบบ ketogenic diet ร่วมกับ IF เนี่ยมันมีหลักการทางการแพทย์ยังไงบ้างคะดร.ยุ้ยคะ
คือเราต้องเริ่มจาก IF ก่อนอย่างเงี้ยค่ะที่บอกว่าอดเป็นช่วงๆก็คือว่าเราไม่สามารถกินทุกมื้อพี่เปิ้ล
ค่ะ
การที่เราอดอาหารเป็นช่วงๆเนี่ยมันทำให้ ร่างกายของเราอะค่ะเข้าสู่ขบวนการที่เรียกว่า autophagy คือขบวนการที่ร่างกายเราอะจะกำจัดขยะในเซลล์เหมือนกับเซลล์เราจะกินตัวเองอะค่ะกินของเสียที่อยู่ในเซลล์ ค่ะ
Autophagy นะคะ หรือการกระบวนการ
กำจัดขยะในเซลล์
กำจัดขยะในเซลล์ค่ะ ทีนี้เนี่ยทำให้ซ่อมสร้างเซลล์ได้ใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวยุ้ยอะยุ้ยสอนเรื่องเซลล์อะเรื่องเขาเรียกว่าการเผาผลาญในเซลล์มา16ปีแล้วพี่เปิ้ล
ค่ะ
autophagy เนี่ยคือในเซลล์เราอะมันก็จะมีขยะเกิดขึ้นตลอดเวลาอาจจะเกิดจากอนุมูลอิสระอาจจะเกิดจากสารพิษอาจจะเกิดจากเราติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเกิดขยะสุมอยู่ในเซลล์แล้วขยะสุมอยู่นานๆเนี่ยเซลล์เราก็จะเหี่ยวแก่แล้วก็ตายบางทีก็กลายพันธุ์เพราะฉะนั้นขบวนการกำจัดขยะในเซลล์อ่ะมันเป็นขบวนการธรรมชาติอะค่ะแต่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย
อุ้ย
มันจะต้องผ่านการอดกลไกของ autophagy เนี่ยพอเราอดเป็นช่วงๆเนี่ยมันจะทำให้เซลล์เราอ่ะเริ่มกินขยะแล้วพอขยะในเซลล์โดนกินเนี่ยมันก็เอาวัตถุดิบมาสร้างอวัยวะต่างๆในเซลล์ใหม่ทำให้เราอ่ะเหมือนเราได้เซลล์ใหม่ตลอดเวลาค่ะเป็นการ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ทำให้เซลล์เราสะอาดมีแต่อวัยวะใหม่ๆเต็มเซลล์เลยอย่างเงี้ย
โอ้ฟังแล้วเบิกบานขึ้นมาก่อนเลยนะคะตั้งแต่ยังไม่ทำเลยเนี่ยเพราะว่าเราจะได้มีเซลล์ใหม่สดๆเลยนะคะเป็นเซลล์ที่เกิดใหม่ขึ้นมาทำให้เราชะลอเขาเรียกว่าชะลอความชราระดับเซลล์ได้เลยนะคะทีนี้หลักการกระตุ้นกระบวนการที่เรียกว่า autophagy นะคะ
ค่ะ
มันทำได้ด้วยวิธีอย่างไรบ้างคะ
มีอยู่แค่5ข้อคือทำตาม5ข้อนี้ได้เลย
จำ โอ้ยอย่างนี้เป็นแบบจำได้สบายๆเลยนะคะดร.บอก5ข้อข้อ1เลยค่ะ
ค่ะ ข้อหนึ่งก็คือการอดอาหารเป็นช่วงๆที่เรียกว่า intermittent fasting แต่ว่าต้องอดต่อเนื่องกันอย่างต่ำอ่ะ14ชั่วโมง ต่อวัน
อดอาหาร14 ชั่วโมง
คือต้องต่อเนื่องกัน14ชั่วโมงคือใน14ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถที่จะดื่มน้ำหรือว่าเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลได้ แต่ว่าเราจะไม่กินคาร์โบไฮเดรต เราจะดื่มน้ำ
อ๋อค่ะจริงๆก็เหมือนฆราวาสในศาสนาพุทธเลยนะคะอันนี้ข้อสำหรับข้อแรกเนี่ยนะคะคือไม่กินหลังตะวันตกดิน คือ
อันนี้คือ 8/16
ใช่ไหม 8/16 นะคะพอ4โมงเย็นนี่เราเลิกกินเลยอาหารเย็นนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ฮิตกันนะคะหลายๆคนอดอาหารเย็นได้ผลด้วยอุ้ยอาทิตย์เดียวลงไปตั้งหลายโลนะคะแต่
ใช่ 8/16 คือพี่เริ่มกิน8โมงเช้าใช่ป่ะ
ค่ะ
พี่ก็ต้องไปเลิกเอา4โมงเย็น
น่ะ4โมงเย็น
คือกินได้8ชั่วโมงหลักการของ intermittent fasting อ่ะคือคุณกินอะไรก็ได้ ใน8ชั่วโมงแต่ต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตต่ำที่เรียกว่าคีโตนั่นแหละ
ในเวลา อ๋อค่ะหรือเลิกได้ก็เป็นเลิกไป ทานอย่างอื่นแทนแป้งและน้ำตาลนะคะ
ก็ดื่ม แป้งและน้ำตาลงด
ค่ะอย่างพี่เนี่ยตื่นเช้ามาพี่ก็จะทานตัวนี้
ค่ะ
กาแฟโบวี่ค่ะเดฟินี่โบวี่เนี่ยนะคะเพราะว่าในนี้เขามีจุลิชีพตัวดีค่ะเข้าไป แล้วเขาก็ยังมีตัวครีมที่เราใช้ถั่วเหลืองนะคะแล้วทำให้เราอิ่มตอนเช้านี่กินเข้าไปหนึ่งแก้วนี่ ก็ไม่สนใจละอาหารนะคะแล้วเราก็ไปกินอีกทีหนึ่งก็ตอนเที่ยงแล้วเราก็สามารถทานได้เลยไปถึง4โมงเย็นหยุดเงี้ยแล้วเราก็จะ
ไหนยุ้ยขอยืมหน่อย
ได้เลยค่ะนี่
คือถ้าเกิดตอนเช้าอะค่ะพี่เปิ้ลเขาดื่มตัวนี้ใช่ป่ะเสร็จแล้วพี่เปิ้ลก็ไปเริ่มกินอาหารตอนเที่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ย
น้ำตาลค่ะ
IF จะนับจากเที่ยงค่ะพี่ก็จะเหมือนกับหยุดกินได้ตอน 2 ทุ่ม ก็จะเป็นนับเป็น16
อ๋อ
8/16 เหมือนกัน
เราก็มีเวลากินที่อย่างจุใจอยู่แล้วนะคะคือมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยทีนี้หรือบางคนถ้าไม่ทานบางคนไม่ชอบกาแฟก็จะเป็น Defini Green Tea ก็ได้ของไทยทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนน้ำปานะอย่างที่ดร.ยุ้ยบอกกันนะคะหรือจะทานกรดอะมิโนหน้าเรียว B Drink Go ก็ได้คือหลายๆตัวของเราทำแบบคุมหิวได้ด้วยนะคะหรือ GT Max ตัวกระตุ้น growth hormone ก็ได้ด้วยค่ะตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ คราวนี้เนี่ยคือถ้าอยากเร่งเผาอะค่ะถ้าอยากเร่งเผาอะก็ต้องใช้กรดไขมันสายกลางค่ะ คือตัวนี้เป็นตัวช่วยคีโตเป็นคีโตนจากภายนอกร่างกายเหมือนเอาไฟกองเล็กไปล่อไฟกองใหญ่สมมติว่าพี่เปิ้ลใช้กาแฟหรืออะไรก็ได้พี่เปิ้ลอาจจะชงอันนี้อีกหรือใส่ลงไปอันนี้เป็นตัวเร่งเผาเข้ากับตอนร่วมด้วยช่วยเผาเพราะฉะนั้นหลักการ autophagy เนี่ยข้อ1ค่ะก็คือ IF ข้อ 2คือออกกำลังกายพี่เปิ้ล
ค่ะ ค่ะข้อ2ออกกำลังกาย
ข้อ3ดื่มกาแฟค่ะ จะเป็นตัวเร่ง autophagy
โอ้ยงั้นพี่เข้าสูตรละค่ะเหลือแต่ออกกำลังกายยัง
เข้าสู่แล้วยัง
<laughs> ต้องเดินนะคะต้องเดินค่ะ
ข้ อ4คือการกินอาหารแบบ ketogenic diet ค่ะ
งดแป้งงดน้ำตาลค่ะ
ใช่ก็คือในช่วง8ชั่วโมงอ่ะก็เป็นคีโต
ค่ะ
แล้วข้อ5ก็คือ เราสามารถที่จะหลอกร่างกายเราว่าเราอดได้ด้วยนะ โดยการกินสารบางอย่างเช่น resveratrol จากเปลือกองุ่นเวลากินเข้าไปเนี่ย ร่างกายเราจะคิดว่าเราอดมันก็จะไปเร่งขบวนการ autophagy หรือกำจัดขยะในเซลล์ได้ด้วย
ค่ะ5ข้อนะคะซึ่งง่ายๆสุดก็คือ 8/16 ง่ายๆเลยนะคะไม่ต้องอดอะไรเลยนอกจากแป้งและน้ำตาลที่เราต้องระวังนะคะนอกนั้นก็ทำตามเวลาซึ่งก็จะได้ผลดีมากนั่นข้อ1ข้อ2ออกกำลังกายข้อ3ดื่มกาแฟได้นะคะ ดื่มกาแฟ มันอยู่ในหลักการของมันเลยนะข้อ4อะไรนะคะคุณยุ้ย
ทำ ketogenic diet ช่วง8 ชั่วโมงที่กินนะคะ
ketogenic ค่ะงดแป้งและน้ำตาลนะคะข้อ5
ใช่ ข้อ5สามารถใช้สารอาหารบางอย่างกระตุ้น autophagy เช่น resveratrol จากเปลือกองุ่นซึ่งมันจะหลอกร่างกายว่าเราอดอยู่มันก็เลยทำให้เซลล์เรากินขยะในเซลล์
ค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่จะเป็นตัวช่วย ketogenic diet ในหัวข้อของเราเผาให้ผอมนี่แหละค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราคุยกันหรืออยากที่จะแบบให้สุขภาพดีด้วยแล้วลดน้ำหนักได้อย่างแบบหุ่นสวยงามอย่างนี้นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะส่วนเดี๋ยวมีสารอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของการเร่งการเผาผลาญเดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะสักครู่ค่ะ
Top Health Story Tip การเร่งภาวะคีโตซิสหรือภาวะที่เปลี่ยนร่างกายให้กลายเป็นเตาเผาไขมันทำได้โดยการออกกำลังกาย อดอาหารเป็นช่วงๆหรือ IF มีชีวิตที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา เพิ่มการกินสารเพิ่มคีโตนจากภายนอก เช่นน้ำมะพร้าวสกัดเย็น โดนแดดอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมง เดินเท้าเปล่า หรือรองเท้าหนังบนดิน หรือทราย หรือหญ้า